สวัสดีครับ ผมเฉลิมพลฤทธิชัย International Advisor ของ Wit in U ครับ ตอนนี้อยู่มา สามสิบ สามสิบ กว่าปีแล้วครับ เอ่อเริ่มต้นด้วยการไปเป็นนักเรียน แลกเปลี่ยนครับ ระดับ High School ครับ ไปเข้าเอ่อเกรด สิบสอง ที่นู่นครับ หลังจากเรียนเอ่อ จบมัธยมแล้วผมก็ต่อมหาลัยที่นู่นเลยครับเอ่อก็ไปจบที่มหาลัย University of Texas ที่ออสตินครับ สาขาวารสารศาสตร์หรือ Journalism ครับ อยู่ต้องเตรียมพร้อมเรื่องเกรดของตัวเอง เรื่อง เอ่อการสอบ test ต่างๆ standardized test ต่างๆ เพื่อให้ให้ได้ถึงคะแนนที่แล้วแต่มหาลัยจะกำหนดขึ้นเสร็จแล้วเรายื่นไปแต่มหาลัย เองว่าเราถึงเกณฑ์เขาหรือเปล่าถ้ามหาลัยที่มันยากๆหน่อยเนี่ยเกรดเฉลี่ยแน่นอนเราก็ต้องอยู่ในระดับ top ใช่ไหม ผลคะแนนของ test ต่างๆ เอส เอ ที เอ ซี ที ก็ต้องอยู่ในระดับ top เหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มันคนแข่งขันกันเยอะมากในมหาลัยที่ระดับ top จริงๆ มันก็จะต้องมีเรื่องกิจกรรมเสริม การเป็นอาสาสมัครอะไรต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็กลายเป็น business ใหญ่โตว่าจะต้องวางแผนยังไงที่จะเข้ามหาลัยนั้นโน้นนี้ได้การเขียนเรียงความอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความยากง่ายแล้วแต่ระดับของมหาลัยที่เราอยากจะเข้า จริงๆต้องถามตัวเองก่อนนะว่า มันคืออะไรเหรอ Ivy League จริงๆแล้วมันคือลีกของการแข่งขันกีฬาในสมัยก่อนนะเป็นมหาลัยที่แบบว่าแข่งลีกเดียวกันอย่างเงี้ยในในแต่ว่ามันเป็นมหาลัยเก่าแก่มหาลัยเอกชนในอเมริกาที่ แปด ที่นะครับที่อยู่ในเขตตะวันออกเฉียงเหนือหมดเลย ซึ่งจะเป็นโรงเรียนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีความขลังมีความอะไรของเขาอยู่เนี่ยแต่ว่าเราต้องถามตัวเองก่อนว่า หนึ่งเลยคือจะไปเรียนสาขาอะไร เพราะว่า Ivy League มันก็ไม่ได้ offer ทุกอย่างที่ที่เราอยากจะเรียนได้ คือถามว่าจบออกมาเนี่ยมันมีความขลังมีความอะไรมันก็มีนะก็มีความแบบว่าเออเก่งจังเลยเนาะจบ โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในบางที่ในระดับปริญญาตรีอ่ะก็ถือว่าดีมากแต่พอไประดับปริญญาโทขึ้นไปแล้วอ่ะก็ไม่มีสาขาที่เปิดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันคุณจะไปดันทุลังทำไมสมมติคุณอยากจะเรียน อ่ะสมมติอยากจะเรียนวารสารศาสตร์อย่างเงี้ยในระดับปริญญาตรีเนี่ยแทบไม่มี Ivy League ที่ไหนที่เปิดเลยที่ที่จะสอน journalism ใช่ไหมครับสอนวารสาร แต่ในระดับปริญญาโทก็มีมหาลัยโคลัมเบียซึ่งซึ่งโด่งดังมากในในทางด้านวารสารคุณก็ต้องไปสมัครที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณคิดว่าคุณ เกรดเฉลี่ยคุณแข็งแกร่งเอ่อ standardized test อยู่แข็งแกร่งกิจกรรมมาพร้อม essay พร้อมอะไรเงี้ยก็ลุย Ivy League ได้เลย แต่ว่าใน ในอยากให้มองว่า มองอะไรไปกว้างมากกว่านั้นนะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้า Ivy League แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในในชีวิตได้ เพราะบางโรงเรียนนะจบมาคนไทยก็ไม่รู้จักอยู่ดีใช่ไหมเพราะมันมี อ่ะ ที่เราได้ยินกันคุ้นๆแบบว่าก็ Harvard Yale Princeton Columbia อะไรอย่างเงี้ย คือบางคนก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอีก สี่โรงเรียนของ Ivy League คืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเพราะฉะนั้นมันก็ ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์แน่นอนในการที่มี connection เนาะแล้วก็ความขลังของมหาลัยเนี่ยเราเราปฏิเสธก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วเขามีมายาวนานแต่ว่าโรงเรียนอื่นที่ไม่ใช่ Ivy League ที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าพระกาฬเลยก็ก็มีอยู่เยอะครับอย่าไปฝังใจกับกับ Ivy อยู่อย่างเดียวมันมันเข้าได้ก็ดีเข้าไม่ได้ก็ไม่ใช่ the end of the world เรื่อง ranking เนี่ยมันแล้วแต่มันแล้วแต่คนคือส่วนใหญ่อะบอกตรงๆว่าเขาไม่แคร์หรอกแต่ว่าคนที่เข้าได้อะเขาก็แคร์ไงเพราะฉะนั้นมหาลัยมันมีต้องเป็นเป็นพันมหาลัยแล้วมหาลัยที่อยู่ rank top เอาเรียกว่า top ห้าสิบ top ยี่สิบเนี่ยมันอยู่อยู่ไม่กี่มหาลัยเข้าได้ไม่กี่คนเพราะฉะนั้นก็บอกว่าคนที่แคร์เขาก็แคร์คนที่ไม่แคร์เขาก็ไม่แคร์ ความแตกต่างระหว่างมหาลัยเอกชนกับรัฐบาลอันนี้ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับจะเรียนอะไรเลยแต่ถ้าว่าจะไปเอาระดับปริญญาตรีนะ มหาลัยเอกชนที่นู่นมันแข็งแกร่งมาก เพราะว่า ระบบเงินเขาอะเงิน endowment นะมันเยอะมากอย่างเงี้ยมหาลัยรัฐบาลนะอาศัยเงินจาก รัฐ และ federal government คือรัฐบาลกลางด้วยบ้างแต่ว่าหลักๆแล้วมาจากรัฐมันก็จะขึ้นอยู่กับว่ารัฐนั้นน่ะมีเงินรวยมากขนาดไหนอย่างเท็กซัสได้เงินน้ำมันมาเยอะอย่างเงี้ย ก็สามารถมีระบบ มหาลัยรัฐบาลที่ค่อนข้างแข็งแรงได้หรืออยู่ที่ระดับพระกาฬที่สุดเลยจริงๆก็คือ California System ซึ่งแบบโอ้โห ยู ซี นี่ ติด top ห้าสิบอ่ะหลายโรงเรียนมากอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ที่ไปในขณะที่รัฐเล็กๆที่ไม่ได้มีระบบการเก็บภาษีที่แข็งแกร่งมากอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้เป็นรัฐที่มีมหาลัยที่ที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้น รัฐฐานเนี่ยจะแตกต่างกันเยอะเอกชน เอาเนี่ยจะพูดยังไงดีเอกชนมันก็มีทั้งดีและทั้งไม่มีชื่อเสียงถูกไหมแต่ว่าในระดับ top top ที่จัดออกมาแล้วอะเช่น top ยี่สิบปุ๊บเนี่ยมหาลัยเอกชนเยอะกว่ามหาลัยรัฐบาลแต่ในขณะเดียวกันมันก็ขึ้นอยู่แต่โรงเรียนไงเพราะว่าไม่ได้แปลว่าเอกชนแล้วจะดี หรือรัฐแล้วจะไม่ดีอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าถ้าถามว่า top ห้าสิบเนี่ยมีเอกชนเยอะกว่ารัฐบาลไหมใช่แน่นอน เอกชนเยอะกว่า ค่าใช้จ่ายมหาลัยเอกชนก็จะเยอะหนักกว่าค่าค่าใช้จ่ายในมหาลัยรัฐบาลขึ้นไปอีกแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยถ้าคุณเป็น resident คือเป็นเป็นผู้พิงพำนักพิมพ์เนี่ยอาศัยอยู่ในรัฐนั้นเนี่ยคุณก็ได้ สามารถเรียนมหาลัยในราคาที่ถูกกว่าหรือเรียกว่าเป็นราคาปกติดีกว่าในขณะที่นักเรียนต่างชาติหรือถ้าคุณย้ายมาจาก state อื่นอย่างเงี้ยคุณก็ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนใน ที่แพงขึ้น อย่างแรกเลยคือเตรียมเรื่องการทุนการศึกษาเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะมาจากตัวคุณเองมาจาก ผู้ปกครองหรือว่ามาจากการขอทุน อันนี้ต้องเตรียมต้องเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยเลย เพราะว่าการที่จะไปหวังพึ่งเอาดาบหน้าว่าสามารถทำงานไปเลี้ยงตัวเองไปได้เนี่ยมันมันมันสมัยนี้แล้วค่อนข้างจะยากพอสมควรโดยเฉพาะ เเหตุการณ์การเมืองปัจจุบันเนาะเขามีการแบบว่าปราบปรามการทำงานผิดกฎหมายกันเยอะขึ้นอย่างสมัยก่อนเนี่ยมันยังมีการแอบทำงานกันได้อะไรกันได้อย่างเงี้ยก็ ก็จะมีคนที่สามารถทำไปเรียนไปแล้วก็ส่งตัวเองไปได้แต่เดี๋ยวนี้มันมันมันค่อนข้างยากแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมเตรียมทุนเอาไว้ให้เรียบร้อยว่า ว่าจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ต่อปีต่อปีอย่างเงี้ยเตรียมเอาไว้ตลอดทางการศึกษาเลยค่าใช้จ่ายของแต่ละเมืองคือรัฐแต่ละรัฐเนี่ยมันก็จะมีเมืองใหญ่เมืองเล็กถ้าไปเมืองที่มันเล็กกว่า เอ่อมันก็ค่าค่าครองชีพมันก็มันก็จะถูกกว่าถ้าคุณตัดสินใจไปเรียนสมมติโรงเรียนรัฐบาลในนิวยอร์กเมืองนิวยอร์กซิตี้อย่างเงี้ยยังไงมันก็แพงกว่าอยู่แล้วเพราะค่าเช่าบ้านมันแพงกว่าค่า cost of living ค่าครองชีพมันสูงกว่าเพราะฉะนั้นอยู่ในนิวยอร์กอยู่ใน แอล เอ อยู่ในชิคาโก อยู่ในดัลลัสอยู่ในฮิวสตัน บอสตันอะไรเงี้ยมันแพงกว่าคุณไปอยู่เมืองเล็กๆแน่นอน โอ้โหอันนี้คำถามนี้ตรงใจมากเพราะตอน ที่ ตอนที่พี่เรียนอยู่ที่นั่นตอนนั้นเราก็แสวงหาทุนมาก เอ่อ ว่ามีที่ไหนบ้างที่ให้ทุนนักเรียนต่างชาติจะบอกว่ามันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร คือในระดับปริญญาตรีนี่เรียกว่ายากมากมีอยู่บางโรงเรียนเท่านั้นเองที่จะอนุญาตให้คุณขอทุนได้ในระดับปริญญาตรีแต่ปริญญาโทเนี่ยเยอะขึ้นและและ เอ่อมากมากกว่าปริญญาตรีเยอะมากแต่ว่าทางที่ดีนะหาทุนจากเมืองไทยไปให้เรียบร้อยถ้าขอทุนจากที่เมืองไทยอ่ะที่มันเป็นทุนที่อาจจะมีข้อแม้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันมีแต่มันน้อยมากแล้วมันเป็นการงมเข็มในมหาสมุทรมาก มันมันจะใกล้เคียงกันทั่วโลกแล้วที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะก็คือจะไม่ค่อยใช้เงินสดกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นการ พกเงินสดไปเยอะๆน่ะประโยชน์น้อยมากก็จะใช้บัตรกันแต่ว่าเรื่องระบบสแกนจ่ายเนี่ยอเมริกายังไม่ได้เยอะเหมือนเมืองไทยหรืออย่างหรืออย่างประเทศจีนที่เป็น cashless society ไปเกือบหมดแล้ว แต่เราก็จะใช้บัตรที่เป็น contactless ก็คือจ่ายจากมือถือได้ไม่ต้องสแกนแต่ใช้บัตรแตะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นอย่างนั้นกันหมดแล้ว ที่พักอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่บุคคลนะครับคือขึ้นขึ้นว่าคุณต้องการอะไรระดับไหนอะคือมันมันมันหลากหลายมากขึ้นอยู่ว่าคุณอยู่รัฐไหนด้วยและเมืองไหนด้วยแต่โดยรวมโดยรวมๆแล้วก็คือดู เอ่อ เรียกว่าดู budget ของตัวเองก่อนหนึ่งอย่างแรกแต่ว่าเวลาคุณเลือกที่ถูกที่สุดอ่ะคุณดูให้ดีแล้วกันว่าที่ถูกที่สุดเนี่ยมันถูกที่สุดเพราะอะไร บางทีมันอาจจะเป็นแหล่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อันเนี้ยต้องต้องพึงระวังนิดนึงอย่าว่าถูกที่สุดแล้วไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงเพราะว่ามันบางถ้ามันอันตรายเนี่ย มันอันตรายถึงชีวิต แต่ว่าถ้าคุณอยู่ในย่านที่มันดีๆอ่ะมันก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรมาเกิดขึ้นหรอกอเมริกายิ่งเป็นประเทศที่ค่อนข้างแบ่งแยกชัดเจนว่าตรงไหนอันตรายตรงไหนไม่อันตรายเพราะฉะนั้นวิธีก็คือต้องพยายามพอพอเลือกเมืองได้แล้วอ่ะ ต้องพยายามส่องดูว่าแต่ละแต่ละย่านแต่ละย่านมันเป็นไงเพราะมันจะไม่เหมือนกัน ความปลอดภัยนี้สำหรับคนที่มองมาจากข้างนอกอเมริกาเนาะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะเพราะมันชอบมีข่าวยิงกันมีข่าวแบบว่าก่อวินาศกรรมอะไรต่างๆนั้นนะอันนี้ต้องบอกว่าประเทศอเมริกานี่ต้องยอมรับความจริงว่าเป็นประเทศของการพกปืนเพราะฉะนั้นบางรัฐเนี่ยจะมีการพกปืนได้ถูกกฎหมายคุณไปเมืองไหนแล้วจะปลอดภัยมากกว่าเมืองไหนนี่เราไม่สามารถบอกได้แต่อยากจะให้ดูสถิติไว้เพราะอันนี้จะเป็นตัวบอก ที่ค่อนข้างจะแม่นยำพอสมควรเช่นบางคนเนี่ยมีภาพอยู่ในหัวว่า เมืองใหญ่ต้องอันตรายทุกเมืองเงี้ยซึ่งมันไม่เป็นความจริง เออเพราะว่าเมืองใหญ่บางทีเนี่ย เราหารจำนวนประชากรไปแล้วเนี่ยสถิติของอาชญากรรมเนี่ยมันน้อยกว่าเมืองเล็กมากแต่ถามว่า อเมริกามีปัญหาเรื่องปืนไหมมีแน่นอนถามว่าปลอดภัยไหม เราก็รอดกันมาได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเออ มันมันพูดลำบากความความดูแลความปลอดภัยเนี่ยคือเป็นเรื่องที่คุณต้องต้องดูแลตัวเองถามว่าเป็นประเทศปืนไหมเป็นประเทศปืนแน่นอนเทียบกับอังกฤษเทียบกับยุโรปบางประเทศเนี่ย มันมันเทียบกันไม่ได้แต่นั้นเขาก็มีปัญหาของเขาเช่นการ เอ่อล้วงกระเป๋าการขโมยของเล็กๆน้อยๆอะไรในเมืองใหญ่เนี่ยในขณะที่อเมริกาอาจจะไม่ค่อยมีปัญหานี้แต่จะมีปัญหาเรื่องปืน คำว่าจำเป็นเนี่ยถ้าถ้าถ้าถามว่าจำเป็นไหมบอกเลยว่าไม่จำเป็นพี่ขอพูดอย่างนี้ดีกว่าถามว่าการที่ไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยไม่จำเป็นต้องอเมริกานะมันให้อะไรกับเราบ้างดีกว่าการที่เราออกไปจากประเทศไทยมันให้เราอะไรเราบ้างมันทำให้เรา ออกไปจาก comfort zone ของเราเอาอย่างเงี้ยบางคนน่ะไม่ต้องบางคนหรอกตัวเองเนี่ยแหละ ซักผ้ายังไม่รู้เลยว่าต้องแยกผ้าสีผ้าขาวอะตอนอยู่เมืองไทยอะพอเราไปอยู่เมืองนอกปุ๊บเราต้องอ๋อมันซักรวมกันไม่ได้นี่เนาะมันมันเละเทะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยพอเราต้องไปซักเองเพราะว่าค่าแรงที่นู่นมันแพงมากเราก็อ๋อผ้าสีผ้าขาวมันต้องแยกอันนี้คือเรื่องเล็กน้อยมากนะยังไม่รวมเรื่องอื่นๆที่อยู่เมืองไทยเราไม่ทำแล้วพอไปอยู่นู่นเราต้องทำเองเช่นแบบ อ๋อทาสีบ้านอะไรอย่างเงี้ยทาสีห้องเวลาเราจะคืนห้องเขาบางที่เขาต้องบังคับให้เราทาสีเราก็ต้องทาสีเองทำอะไรเองไอ้การทำอะไรอย่างนี้ต่างๆมากกว่าที่มันจะสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับเราให้กลายเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งมากขึ้นเราสามารถรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะ ทำได้แล้วเราได้ทำอันในส่วนของการศึกษาเนี่ยคือเมืองไทยเราก็ไปไกลมากแล้วตอนนี้ถ้ามันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ออกไปถึงจะถึงจะได้รับการศึกษาได้ใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปเรียนมหาลัยในระดับที่มี professor ได้รางวัล Nobel Prize ได้อะไรเงี้ยโอกาสแบบนี้เมืองไทยมันก็จะน้อยไงเราก็จะสามารถไป ไปหาได้ในต่างประเทศ หรือว่าในแขนงที่เราเรียนเนี่ยสุดยอดจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งในอเมริกา หรือเมืองเมืองหนึ่งในอังกฤษอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปไงถ้าเกิดเราต้องการแข่งขันกับคนทั่วโลกเนาะเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น อีกเลเวลหนึ่งของการแข่งขันนะถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองอย่างนั้นเราก็ไปถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นแน่นอน ถามว่าควรจะไหมอันนี้แล้วแต่บุคคล การเรียนจบที่อเมริกาสามารถทำงานที่อเมริกาได้ไหมบอกเลยว่าได้ แต่ขึ้นอยู่กับสาขาที่ที่เรียน เช่นถ้าจบมาทางคอมพิวเตอร์เนี่ยโอกาสหางานง่ายมาก เยอะมาก จบมาทางหมอ พยาบาล งานเพียบ แต่ถ้าคุณจบมาทางศิลปศาสตร์คราวนี้ก็ยากหน่อยละเอ่ออย่างสาขาผม journalism ก็ค่อนข้างยากพอสมควรต้องฝ่าฟันมากอย่างเงี้ย รายได้ในการทำงานในอเมริกาก็แน่นอนครับว่าดีกว่าเมืองไทยแน่นอน เพราะว่าด้วยอัตราการแลกเปลี่ยนเนาะมันก็ทำให้แบบรายได้เราดูฟูฟ้าหรูหรามาก แต่ว่าค่าครองชีพมันก็แพงตามกันไปด้วยอย่างตัวอย่างนะครับ สมมติว่าคุณได้เอาตีง่ายๆกันว่าจบมาได้เงินสักประมาณ หกหมื่น เหรียญต่อปี แปดหมื่น เหรียญต่อปีอย่างเงี้ยเฉลี่ยมาแล้วก็ เรียกว่าหรูว่าหกหมื่นเหรียญแปดหมื่นเหรียญก็หลายล้านในเมืองไทยอย่างเงี้ยแต่เสียภาษีเข้าไปเสียอะไรเข้าไปแล้วค่าเช่าบ้านในนิวยอร์กเดือนละ สองสามพันเหรียญอย่างเงี้ยคุณก็เหลือไม่เยอะหรอกแต่ถ้าคุณเป็นคนขยันเก็บมันก็ได้เป็นกอบเป็นกำอยู่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าสายอาชีพคุณครับบางคนก็เจริญรุ่งเรืองมากเช่นเช่นเรียน finance เรียน เอ่อเอ่อ ไอ ที อะไรเงี้ยก็จะไปได้เรื่อยๆเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าตัวเองอ่ะค้นพบว่าอยากเรียนเอ่อมหาลัยในอเมริกาก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับว่าจะทำยังไงที่หาที่ที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับเอ่ออย่างที่บอกไปแล้วว่าหนึ่งก็คือเรื่องทุนดูเรื่องทุนก่อนสองดูเรื่องผลการศึกษาของตัวเองและเอ่อคะแนนสอบต่างๆนะครับแล้วก็สามดูด้วยว่า เอ่อ location ที่ไหนที่เหมาะกับคุณอากาศร้อนอากาศหนาวอะไรเป็นยังไงสามอันนี้เป็นประเด็นแรกๆเลยที่อยากให้ให้นึกนึกและไตร่ตรองดูดีๆนะครับแต่เอ่อพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่ามหาลัยในอเมริกาเนี่ยมันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสักที่แหละที่เหมาะกับเราครับ